สนับสนุนโดย Triton Megacap Plus ใหม่
เทสโก้โลตัส สุดยอดที่สุดเปปทีน Genius Generation
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาลุยข่าวร้อนกับผมบัญชาแข็งขันครับมาเริ่มลุยข่าวร้อนกันที่ประเด็นทางการเมืองครับนับถอยหลังจากนี้เหลือเพียงอีก4วันเท่านั้นครับที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการออกนั่งบัลลังก์เพื่อที่จะมีการวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 68 หรือไม่ซึ่งในวันนี้ทางรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ได้มีการเรียกประชุมนายตำรวจระดับสูงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาที่ปรึกษาสบ10พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์สถานการณ์หลังจากศาลรัฐธรรมนูญได้มีการนัดวินิจฉัยในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ครับ โดยมีการใช้ตำรวจนครบาลร่วมกับกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนเข้าดูแลพื้นที่บริเวณโดยรอบศาลรัฐธรรมนูญจำนวน 6 กองร้อยเพื่อที่จะป้องกันเหตุการณ์ความรุนแรงหรือป้องกันการปะทะกันของมวลชนทั้งสองกลุ่มครับ โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์นะครับก็ได้มีการกำชับไม่ให้มีการบุกรุกสถานที่เด็ดขาดโดยตำรวจพร้อมที่จะมีการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่แล้วก็ได้มีการสั่งติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองทุกกลุ่มครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.คุณก่อแก้วพิกุลทองแกนนำนะครับก็บอกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็กลุ่มนปช.จะไม่เดินทางไปยังศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้แน่นอนครับเพราะว่ามีกลุ่มคอมมิวนิสต์ใส่หมวกดาวแดงเดินทางไปชุมนุมเพื่อให้กำลังใจศาลอยู่แล้ว ขณะที่แกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีคุณหมอตุลสิทธิสมวงศ์ก็บอกนะครับว่ากลุ่มเสื้อหลากสีก็จะเดินทางไปชุมนุมที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนครับเพราะว่าขณะนี้ยังประเมินไม่ได้ครับว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะไปหรือไม่แต่มีประเด็นที่น่าสนใจครับว่าในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้อยู่ฟังคำวินิจฉัยของศาลครับเพราะว่าเธอจะเดินทางไปกัมพูชาตามคำเชิญของนางฮิลลารีคลินตัน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเพื่อไปกล่าวสุนทรพจน์กับนักธุรกิจสหรัฐและก็อาเซียนที่เมืองเสียมราช โดยนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเดินทางออกจากประเทศไทยโดยเครื่องบินพิเศษของกองทัพอากาศตอนบ่าย 3 โมงตรงครับแล้วก็จะมีการหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาด้วยเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะไปลุ้นคำวินิจฉัยของศาลที่กัมพูชาครับ ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้ออกมาเรียกร้องให้มวลชนทั้งสองฝ่าย รอคำตัดสินของศาลนะครับไม่ควรออกมาทะเลาะกันทหารก็พร้อมที่จะยอมรับคำตัดสินของศาลไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใดก็พร้อมที่จะ ยืนเคียงข้างกับประชาชนนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็มีรายงานเข้ามาครับว่าจนถึงขณะนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ยังไม่ได้มีการประชุมหรือนัดวันประชุมเพื่อที่จะมีการอภิปรายนำไปสู่การลงมติ โดยปกติแล้วนะครับจะเป็นการประชุมในช่วงเช้าของวันที่มีการนัดฟังคำวินิจฉัยก็คือวันที่ 13 แต่ว่าระหว่างนี้ตุลาการแต่ละคนก็จะใช้เวลาในการศึกษาพูดคุยแลกเปลี่ยนทำความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายซึ่งตุลาการแต่ละคนนะครับจะต้องมีการเขียนคำวินิจฉัยส่วนตนก่อนที่จะนำไปอภิปรายด้วยวาจาและลงมติจากนั้นก็จะมีการจัดทำคำวินิจฉัยกลางก่อนที่จะมีการออกนั่งบัลลังก์เพื่อที่จะอ่านคำวินิจฉัยโดยกระบวนการทั้งหมดจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 13 กรกฎาคมวันเดียวกันนี้ครับ ในฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ก็มีการประชุมทีมกฎหมายครับเพื่อที่จะมีการสรุปสำนวนก่อนที่จะส่งให้ศาลเป็นลายลักษณ์อักษรแนวคำวินิจฉัยของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์มีการมองไปถึงอนาคตครับว่าที่สุดแล้วศาลจะมีแนวทางในการวินิจฉัยออกมาอย่างไรวันนี้วิเคราะห์ข่าวร้อนมีคำตอบครับ เหลือเพียง 4 วันเท่านั้นครับที่ศาลจะออกนั่งบัลลังก์ชี้เป็นชี้ตายว่าที่สุดแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่วันนี้ทุกฝ่ายต่างใจจดใจจ่อไปกับคำวินิจฉัยของศาลครับโดยเฉพาะฝ่ายของผู้ร้องแล้วก็ผู้ถูกร้องในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคเพื่อไทยวันนี้จึงมีการประเมินแนวคำวินิจฉัยของศาลออกมาหลากหลายมุมครับผมพาไปดูในส่วนของทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยก่อนวันนี้ก็มีการประชุมทีมกฎหมายก่อนที่จะมีการสรุปสำนวนที่จะส่งให้ศาลเป็นลายลักษณ์อักษรก็มีการประเมินแล้วครับว่าแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปได้3ช่องทางครับโดยพรรคเพื่อไทยมีการประเมินครับว่า กรณีแรกอาจจะมีการยกคำร้องไม่เข้าข่ายความผิดมาตรา 68 เรื่องนี้พรรคเพื่อไทยก็มีการคาดการณ์ครับว่าศาลน่าจะมีมติ 4-4 ก็คือเสียงเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยครับ ส่วนแนวทางที่2นะครับไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับตามมาตรา 291 ได้ แล้วก็ให้พรรคเพื่อไทยกลับไปยกร่างใหม่เป็นรายมาตรานะครับ แล้วก็แนวทางที่ 3 การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการกระทำผิดตามมาตรา 68 แล้วก็ให้มีการยุบพรรคเพื่อไทยใหม่ ซึ่งแนวทางที่ 3 นี่แหละครับพรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ มีแนวทางออก 2 ทางแรกเท่านั้นที่มีความเป็นไปได้สูงครับ ในมุมของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ก็มีการประเมินแนวทางออกไว้ใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทยครับ มีการตั้งไว้ 3 ประเด็นเช่นเดียวกัน ผมพาไปดูคำตอบของพรรคประชาธิปัตย์ที่ทีมกฎหมาย เขาได้มีการประเมินไว้ครับว่าแนวทางการตัดสินของศาลในวันที่ 13 นี้จะออกมาในรูปแบบ 3 แนวทางคล้ายๆกันครับ แนวทางแรกก็คือว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทั้ง 3 ได้ทั้งตามมาตรา 291 นะครับ โดยพรรคประชาธิปัตย์เขาประเมินว่าจำนวนของเสียงตุลาการเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6-2 แล้วก็แนวทางที่ 2 ก็คือให้กลับไปยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ โดยให้ระบุเป็นรายมาตรานะครับ ส่วนแนวทางที่ 3 ก็คือไม่ถึงขั้นยุบพรรคเพื่อไทย หรือว่าล้มล้างรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร มาดูแนวคำตอบของทั้งสองพรรคก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าแนวทางที่ 1 กับแนวทางที่ 2 ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นแนวทางหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยค่อนข้างที่จะรับได้นะครับ โดยเฉพาะแนวทางออกแนวทางที่ 2 นี่แหละครับพรรคเพื่อไทยเขาประเมินแล้วว่าที่สุดแล้วถ้าหากศาลได้มีการวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่สามารถทำได้ทั้งฉบับพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะกลับไปยกร่างใหม่เป็นรายมาตรา โดยมีการประเมินครับว่าระยะหลังจากนี้ก่อนที่จะถึงวันที่ 1 สิงหาคม ก่อนที่จะมีการเปิดสมัยประชุมสภาพรรคเพื่อไทยก็ยังอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวทันครับ โดยใช้เวลาในการไปยกร่างทั้งหมด 8 เดือน แต่ว่าถ้าเป็นแนวทางออกสุดท้ายพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะถือว่าเป็นการหักดิบกลุ่มคนเสื้อแดงมากเกินไป หลังจากที่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยแล้วก็มวลชนคนเสื้อแดงเอง ก็มีการไปปลุกระดมในการปฏิเสธคำสั่งของศาลทุกวิถีทาง เพราะฉะนั้นแนวทางการวินิจฉัยของศาลก็อยู่ที่ 3 คำตอบนี่แหละครับ สุดท้ายแล้วศาลจะวินิจฉัยออกมาอย่างไร จะถูกใจมวลชนคนเสื้อแดง หรือว่าจะยึดตามข้อกฎหมาย วันศุกร์ 13 นี้รอดูครับว่าจะมีอาถรรพ์เกิดขึ้นหรือไม่ครับ มาดูปัญหาในเรื่องของเชื้อไวรัสครับล่าสุดก็มีการพบเชื้อไวรัสมือเท้าปากสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดในกัมพูชานะครับจนทำให้เด็กเสียชีวิตไปกว่า 60 รายนะครับขณะที่ตม.สระแก้วเองก็มีการคุมเข้มตรวจคนที่จะข้ามมายังฝั่งประเทศไทยถ้าเผื่อพบผู้ป่วยที่มีอาการของมือปากเท้าเปื่อยเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการนำไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็จะต้องตรวจที่ด่านกักกันก่อนนะครับโดยทางพันตำรวจโทเบญจพลรอดสวัสดิ์นะครับรองผู้กำกับตม.ที่สระแก้วแล้วก็กองกำลังบูรพาก็ได้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ประจำจุดตรวจพรมแดนอรัญญประเทศตรวจเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดหลังจากที่มีเด็กกัมพูชานะครับติดเชื้อไวรัสมือเท้าปากจนทำให้เสียชีวิต 60 รายขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับคุณสานิตนาคสุขศรีก็บอกว่าเชื้อระบาดทางตอนใต้ของกัมพูชาโดยส่วนใหญ่จะเกิดกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 10 ปีนะครับหากพบว่าเด็กทางฝั่งกัมพูชาที่ติดเชื้อแล้วก็ข้ามฝั่งมายังประเทศไทยก็ให้รีบแจ้งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อที่จะมีการกักกันตัวไว้ตรวจสอบต่อไป โดยเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา องค์การอนามัยโลกก็ประกาศเตือนนะครับว่ามีโรคลึกลับในเอเชียหลังพบเด็กกัมพูชาเสียชีวิต 60 คนล่าสุดก็ได้ผลตรวจแล้วนะครับบอกว่าเชื้อที่ทำให้เด็กกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่กลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพราะว่าติดเชื้อไวรัส EV71 หรือ Enterovirus 71 นะครับซึ่งเป็นโรคท้องถิ่นในแถบเอเชียแต่ในกัมพูชาไม่เคยพบเชื้อไวรัสชนิดนี้มาก่อนก็ทำให้เด็กนี่นะฮะมีภูมิคุ้มกันต่ำก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับโรคนี้ได้อาการของโรคก็จะมีไข้สูงปวดเมื่อยเนื้อตัวมีตุ่มขึ้นที่ปากมือเท้าแล้วก็ยังไม่มียารักษาแต่ที่กัมพูชามีอาการหนักมากเพราะว่าเชื้อไวรัสจะเข้าไปทำลายปอดแล้วก็ทำให้ปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็เข้าไปทำลายการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐเอื้อวรากุลนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ประเมินนะครับบอกว่าเชื้อไวรัสชนิดนี้เป็นโรคท้องถิ่นของเอเชียมาหลายสิบปีแล้วก็มีสายพันธุ์ทั้งชนิดรุนแรงแล้วก็ไม่รุนแรงส่วนใหญ่จะพบในผู้ป่วยเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปีแล้วก็ไม่พบในผู้ใหญ่เพราะว่าผู้ใหญ่มีภูมิคุ้มกันเป็นอย่างดีนะครับจุดที่น่าสังเกตแล้วก็น่าสงสัยก็คือว่าจะมีไข้สูงมีตุ่มแดงที่บริเวณปากเท้าและมือแล้วก็มีข้อมูลจากกรมควบคุมโรคนะครับก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อปี 2544 มีผู้เสียชีวิตจากโรคมือเท้าปากที่เกิดจากเชื้อไวรัส EV71 จำนวน 6 คนนะครับแล้วก็ปี 2555 มีผู้ป่วยแล้ว 10,813 คนตัวเลขสูงทีเดียวครับแต่ก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ก็ผู้ปกครองก็ไม่ควรปล่อยให้เด็กที่มีไวรัสตัวนี้นะครับจนทำให้เด็กมีอาการชักเพราะว่าเชื้ออาจจะขึ้นสมองได้นะครับโดยเชื้อไวรัสนี้จะอยู่ในระยะของการฟักตัว 3-6 วันนะครับล่าสุดก็มีรายงานเข้ามานะครับว่าที่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดชัยชุมพลชนะสงครามตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีพบเด็กอายุ 2 ปีเศษจำนวน 4 คนป่วยด้วยโรคมือเท้าปากแล้วก็อีก1คนก็มีอาการเป็นไข้ตัวร้อนแล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับก็ได้มีการสั่งปิดศูนย์นี้ 7 วันเพื่อที่จะตรวจความปลอดภัยของเด็กทั้งหมดโดยมีเด็กมาเรียนที่นี่ 155 คนเพื่อที่จะทำความสะอาดในห้องเรียนนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนครู่เดียวครับช่วงหน้ามาติดตามประเด็นความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจกับคุณเทพกิจครับ